สวัสดีครับ อู่กอการช่างรับปะผุทำสีรถทุกชนิดครับ จังหวัดราชบุรีครับ ตัวนี้เป็น ฟูโซ นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับ ดูครับรอบคัน เสร็จเรียบร้อยครับ ถังน้ำโลโม่วันนี้เสร็จ 100% ครับ รอส่งรถครับ คือส่งวันนี้นะครับ ตอน บ่ายๆเย็นๆครับ นี่ครับปากโม่ของเก่า ทำใหม่ครับ ห่อใหม่
ของเก่าทำไมพูดยังไงวะ
ก็คือ ของเก่า มาตัด นะครับ ตัดต่อใหม่
ของเก่าผุ
ของเก่ามันผุมานะครับ นี่ครับคัสซีเสร็จแล้วเหล็กจับบังโคลนขาจับบังโคลนครับทำใหม่ บังโคลนทำใหม่ครับ สร้างใหม่ขาจับก็สร้างขึ้นใหม่ ครับ มองหน้าครับ สีขาวถังน้ำสวยๆครับ ราวครับ โฉมห่วงครับ เรียบร้อยครับดูครับ กอง ครับ นี่ กันชนครับ สีสวยๆครับ สีใหม่ นี่ครับ เดี๋ยวดูภายในครับ ภายใน ปะผุตรงนี้ครับจริงๆของเก่าตรงนี้ผุหมดเลยนะครับ นี่ตัดปะผุใหม่ข้างบนนี้ก็ปะผุใหม่ครับ นะช่วงข้างบนนะครับ ประตูก็ปะผุใหม่ พื้นปะผุเสร็จเรียบร้อยพ่นสีเรียบร้อยครับ ปูพรม เบาะหุ้มใหม่ครับ ลูกนู้นไม่เสียครับ เสียลูกเดียวมาหุ้มแต่ลูกนี้ครับ นะครับ ข้างในก็แบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้มือเปิดเก่า เสียนะครับก็เลยอันนี้ซื้อใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่ กระจก ครับ สำหรับ แผ่นปูนหรือใครนะครับที่สนใจทำรถโม่รถบรรทุกรถทุกชนิดนะครับ รถยนต์ก็รับนะครับ ติดต่อได้ทางเพจอู่กอการช่างนะครับ จังหวัดราชบุรีอำเภอจอมบึงนะครับ อยู่ที่จอมบึงครับ นี่ครับ ก็ ขอบคุณครับ